วันทำงานออกพื้นที่กันค่ะ วันนี้แวะไปหาลูกค้าที่บ้านถึงสวนเลยค่ะ มาทำงานสินเชื่อ ธ.ก.ส. นี้ดีจริงๆ เลย ชมพู่มะเหมี่ยวหายากมากๆ เลยนะทุกคน ผลไม้ที่เก่าแก่โบราณมากๆ ลูกค้าก็คือปลูกแบบออร์แกนิกฉ่ำ แบบฟีลน้องกระรอกกินน่ะ ลูกจะเหมือนแอปเปิล สีจะเหมือนเชอร์รี่ ออกมาคล้ายๆ กับลูกท้อ แต่บ่ใจ้นะจ้า มันคือชมพู่มะเหมี่ยว และเท็กเจอร์ข้างในมันก็จะออกนุ่มๆ เปรี้ยวๆ ถ้าหวานแบบเนี้ยก็คือมันสุกแล้ว จนเนี่ยครึ่งหนึ่งคือกระรอกมันเอาไปกินแล้ว ทุกคนเห็นปะ คือเนี่ยจะบอกว่ามันออกปลายแบบฤดูแล้วนะ เขาร่วงไปหมดแล้วอะ แล้วก็คืออันเนี้ยเป็นผลรุ่นสุดท้าย ใบน้องนะก็คล้ายๆ กับใบชมพู่ แต่ว่าใบมันจะใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เนี่ยความสุขของวิถีสินเชื่อจริงๆ ไม่ต้องอะไรมากเลย ลูกค้าคือให้ผลไม้ที่อยู่หน้าบ้านหน้าสวนตัวเอง นี่แหละทุกคน ความสุขของการทำงานในระหว่างวัน การได้เจอผู้คนที่ดี เรื่องราวที่ดี แล้วเราอะก็บริการด้วยใจที่ดี แค่เนี้ยจบ